สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงทราบว่าป่าไม้ถูกทำลาย ราษฎรบุกรุกแผ้วถางป่าเป็นจำนวนมาก จึงมีพระราชปณิธานอันแน่วแน่ในการรักษาสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะป่าไม้ ทรงตระหนักถึงความสำคัญของป่าไม้ อันเป็นแหล่งกำเนิดของต้นน้ำลำธาร ดังพระราชดำรัสที่ว่าพระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ฉันจะเป็นป่า ป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำ พระเจ้าอยู่หัวสร้างอ่างเก็บน้ำ ฉันจะสร้างป่า
โอ้โห ซาบซึ้งจังเลยค่ะ
ใช่แล้วล่ะ พระองค์ทรงแสดงความจงรักภักดีต่อในหลวงรัชกาลที่ 9 ผ่านพระราชกรณียกิจในการดูแลรักษาป่าทั่วเมืองไทย ที่ภาคเหนือท่านทรงทำโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ ส่วนที่อีสานท่านทรงทำโครงการป่ารักน้ำ โครงการเหล่านี้เปลี่ยนพื้นที่ที่แห้งแล้งมากๆ ให้กลายเป็นป่าเขียวชอุ่มเลยนะ
เราไปดูกันดีกว่าว่าท่านปลูกป่าได้ยังไง
บ้านกุดนาขาม จังหวัดสกลนคร พุทธศักราช 2526
ฮะ
โอ้ย เด็กน้อย ลูกผู้ใดนี่ มาเฮ็ดอีหยังกันกลางถนน ดีเด้อที่หลบทัน
ขอโทษด้วยค่ะ ขอโทษด้วยค่ะ
อ้าว นึกว่าผู้ใด บักจอย สิไปไส
ว่าสิไปหาเฮ็ดงานที่กรุงเทพ แล้วพวกเจ้าล่ะ มาเดินอีหยังกลางแดดฮ้อนๆจังซี่
ค่อยสิไปเฮ็ดงานคือกัน งานปลูกป่าน่ะ
อีหยังนะ ปลูกป่า บ้าไปแล้วบอ แล่งๆจังซี่สิปลูกเฮ็ดหยัง ปลูกไปก็ตายหมด เจ้าบ้าบอ <laughs> ไปหางานในเมืองกับหมู่เฮาดีกว่าบักเถิง
บ่ไปดอก เจ้าบ่ฮู้แล้วว่าปีที่แล้วน่ะ พระราชินีเฮ็ดโครงการป่ารักน้ำที่บ้านถ้ำติว แล้วเพิ่มที่กุดนาขาม บ้านเฮาเนี่ย ให้คนมาช่วยกันปลูกต้นไม้และดูแลป่า เฮ็ดเป็นอาชีพและมีรายได้ด้วย ผ่านไปปีเดียว เห็นป่าสีเขียวเต็มไปหมด มีคนสมัครเข้าร่วมหลายเลย
ข้อยก็ว่าจะไปด้วย จะช่วยท่านเฮ็ดให้หมู่บ้านเฮามีป่าสีเขียวบ้าง ทีนี้พวกเฮาก็บ่ต้องไปเฮ็ดงานเฮ็ดการที่อื่น
บักจอย ไปกันเถอะ
เจ้าไปผู้เดียวเถอะ
อ้าว อีหยังวะเนี่ย
เอ็งดูสิ พระราชินีท่านมาช่วยหมู่บ้านเฮา แล้วหมู่เฮาเป็นคนที่นี่แท้ๆ จังไดถึงบ่ช่วยกัน อีกอย่างถ้าต้นไม้มันปลูกขึ้น ก็แสดงว่าไร่นามันเฮ็ดได้ ข้อยก็อยากเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ที่บ้าน อยู่กับพ่อกับแม่คือกัน บักเถิง บักเถิงโว้ย ข้อยไปด้วย
นึกยังไงถึงอยากปลูกต้นไม้เนี่ย
ผมเห็นพระพันปีทรงปลูกป่า ก็เลยอยากช่วยบ้างครับ เมืองไทยจะได้มีต้นไม้เยอะๆ
ดีมากเลยแต่ท่านไม่ได้ทรงทำแค่เรื่องป่านะในท้องทะเลก็ทรงมีโครงการฟื้นฟูทรัพยากรชายฝั่ง และท่านก็ยังทรงนำแนวคิดเกษตรทฤษฎีใหม่ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ทำเกษตรแบบผสมผสานมาสร้างฟาร์มตัวอย่างให้ประชาชนด้วยนะ แล้วนี่ดูนี่ในหลวงรัชกาลปัจจุบันและพระราชินีก็ทรงต่อยอดโดยพระราชทานจัดตั้งโครงการฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด -19 ในหลายพื้นที่ทำให้คนที่ว่างงานหรือต้องกลับภูมิลำเนาได้มีงานทำเลี้ยงชีพต่อไปได้ด้วยนะ
หนูอยากเห็นมากเลยค่ะ กลับบ้านไปต้องขอให้คุณแม่พาไปดูซะแล้ว
เฮ้อ ดีมากเลย
สมเด็จพระพันปีหลวงทรงเป็นกำลังสำคัญที่ช่วยรักษาป่าไม้และท้องทะเลของประเทศไทย ตามที่พระองค์เคยตรัสว่า พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ฉันจะเป็นป่า ป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำ นอกจากนี้ยังทรงก่อตั้งโครงการฟาร์มตัวอย่างอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อให้ประชาชนที่ตกทุกข์ได้ยาก สามารถพึ่งตัวเองได้ ซึ่งโครงการนี้ในหลวงรัชกาลปัจจุบันยังทรงสืบสานต่อมา
เป็นพระปฐมบรมราชโองการที่พระองค์จะสืบสานรักษาและต่อยอดแนวคิดของในหลวงรัชกาลที่ 9
นี่เป็นโครงการชลประทานอันเนื่องมาจากพระราชดำริถ้าไม่ได้โครงการนี้นะกระท้อนอร่อยๆแบบนี้ไม่มีทางได้กินหรอกนะ
ทุเรียนในรถเนี่ย สงสัยจะอร่อยกว่ากระท้อนปลาจีนซะละมั้ง
พูดจาแบบนี้จะวัดกันใช่ไหมฮะ